สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง Gunpla Line Up นะฮะประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผม ซึ่งเดือนนี้ถ้าใครอ่อนไหวง่ายนะฮะ หรือจิตไม่แข็งพอนะครับ ก็คงจะหมดเนื้อหมดตัววางแผนกินมาม่ากันตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ามีกันพลาที่น่าสนใจ ทุกแทบทุกตัวเลยดีกว่าน่าสนใจนะที่ผมจะมานำเสนอนะฮะ ก็ตัวแรกนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่นะฮะ high grade นะครับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับจากภาค Gundam Build Fighter นะฮะ Amazing Strike Freedom Gundam ครับซึ่งเขาจะเปลี่ยน จากโครงในเป็นสีทองให้เป็นสีแดงตามชื่อ Amazing Warrior นะฮะแล้วก็ปรับเปลี่ยนปีกนะฮะแล้วก็อาวุธนิดหน่อยนะฮะของ Gundam Strike Freedom นะครับ ก็ตัวนี้ก็สวยนะฮะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย เยนนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจตัวนี้ก็ ว่าไงครับก็ลองบอกให้ผมรู้แล้วกันนะฮะว่าสนใจที่จะให้ผมเอาตัวนี้มารีวิวหรือเปล่านะฮะ โอเคครับตัวต่อไปนะฮะก็จะมาจากซีรีส์ Gundam Thunderbolt นะฮะก็คือ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะฮะ เอ แอล ก็หรือก็คือ Gundam Atlas นั่นเองนะฮะสำหรับ Gundam Atlas เนี่ย มันจะน่าจะปรากฏตัวในเล่มที่ห้านะฮะที่แปลไทยออกมาแต่ว่าผมเพิ่งอ่านซีรีส์ Gundam Thunderbolt ถึงแค่เล่มสามเองเท่านั้นนะฮะสำหรับ Gundam Thunderbolt ก็จุดขยับก็สวยงามนะฮะแยกสีมาก็ดีนะฮะแล้วก็ อาจจะมี Master Grade ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจตามรุ่นพี่ที่เขาออกมาแล้วนะฮะ อ่าเรามาดูกันตัวต่อไปนะฮะ ตัวต่อไปก็เป็นตัวที่แซงนะฮะแล้วก็อยู่ๆก็ทะลุเพดานขึ้นมาเฉยๆนะฮะสำหรับ high grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับกันดั้มคิมาริสวีด้าครับตัวนี้ปรากฏออกตัวไม่เท่าไหร่ก็ มีทั้ง art box นะฮะมีทั้งภาพที่เป็น display ออกมาเรียบร้อยนะฮะซึ่ง ตัวนี้ก็จะวางขายน่าจะวันที่สองหรือวันที่สามที่จะถึงนี้นะฮะ ก็คิดว่าตัวนี้ มีรีวิวแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับเจ้าคิมาริสวีด้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมหลายๆอย่างนะฮะทั้งไหล่ก็น่าจะเอามาจากอของ Valkyrie Frame นะฮะมีโล่มาให้สองอันอีกต่างหากแล้วก็ในภาพตัวอย่างก็ที่ไหล่นะฮะก็จะมี ตราประจำตระกูลของโบโดอินอยู่นะก็คิดว่าน่าจะมีแถมมาให้ด้วยมั้ง สีอื่นๆก็แยกสีมาให้ดีนะฮะ ตัวต่อไปครับ กันดั้มนะฮะ บาเอลครับผมตัวนี้บาเอลก็จะมาทั้งหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วก็จะมาทั้งหนึ่งต่อร้อยด้วยนะฮะหนึ่งต่อร้อยน่าจะมาปลายเดือนนะฮะ สำหรับบาเอลนะครับก็ คือยังไงดี ก็น่าจะมีรีวิวนะฮะ แต่ว่าความน่าสนใจของบาเอลอาจจะมีน้อยนิดนึง เพราะว่ามันโดนคิมาริสวีด้านั้น เอ่อ อยู่ๆก็แซงขึ้นมาเฉยเลย ตัวบาเอลก็ยังไม่มี box art มาให้ดูนะฮะ ก็จะมีแต่ action ที่เป็นบน display มาให้ดูเฉยๆเท่านั้นนะฮะ มาพร้อมกับดาบคู่แน่นอนครับ ก็ต้องรู้ว่าใครขับ คือมัน spoil มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ โอเค เรามาดูกันที่อันต่อไปนะ อันต่อไปจะเป็น Option Set นะฮะ อันที่เก้านะครับของกันดั้ม Iron Blood Orphans นั่นเองนะฮะ ซึ่งสำหรับตัว Option Set นี้ก็จะแถมหัวนะฮะ แถมกระโปรงหน้ามา แล้วก็จะมีแถมขานะฮะ มาให้เล่นกับตัว high grade ตัวอื่นๆนะฮะ แล้วก็จะมี backpack นะครับมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นไรเฟิลคู่นะฮะ ที่ไว้ใช้เล่นกับรีเบคฟูสตี้นะฮะ ตัวต่อไปครับก็ขาประจำนะฮะ ออกกันแทบทุกเดือนเลยนะฮะสำหรับเจ้าหมีของเรานะฮะ เอช จี พี จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ Petty G Guy นะครับ Petty Pink and Petty Pitty G Guy ก็คือหมีในลูกหมีนะฮะ ลูกหมีในลูกหมีอีกทีหนึ่งงง ก็ Inception กันไปนะ ตัวนี้ก็จะมาในโทนสีชมพูนะฮะ ทั้งอ่อนแล้วก็เข้มนะฮะ ราคาก็ หกร้อย เยนนะฮะสำหรับเจ้าลูกหมีตัวนี้นะฮะ ซึ่งคิดว่าก็น่าจะมีให้สาวๆเอามาต่อนะฮะ โอเคสำหรับตัวต่อไปนะฮะ ก็เป็นตัวย้อมอีกเหมือนเคยนะฮะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะสำหรับ Gundam buildfighterstry นะฮะ Super Fumina Exist Angel Version นะฮะ ตัวนี้ก็จะแพงกว่าตัวเดิมหน่อยนะฮะ ว่าตัวเดิมมันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เยนนะฮะ ตัวนี้ก็อัพมาเป็น สองพันสองร้อย เยนนะฮะสำหรับ Exist Angel ตัวนี้นะฮะ Super Fumina ก็จะเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนโครงเอ่อเรียกว่าอะไรดี เปลี่ยนภายนอกนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็มีเพิ่มปีกมาให้นะฮะ ตรงหัวก็เอ่อเป็นเหมือนหมวกพยาบาลแทนที่จะเป็นเอ่อวงแหวนนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีคทามาให้หนึ่งอันนะฮะ ซึ่งถ้าของเก่ามันจะเป็นแขนกลที่บวกกระบอกปืนนะ ตัวนี้ก็ถ้าใครชอบฟูมินะนะฮะ ก็ตามไปเก็บกันได้นะครับผมสำหรับตัวต่อไปนะครับ จะเป็น high grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะฮะ Mobile Suit ศูนย์ห้า ครับ ชาซาคุวันครับ จากกันดั้ม The Origin นะครับผม ก็มาในโทนสีแดงครับ ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยนนะฮะ แน่นอนว่าถ้าโทนสีแดงนี้คนขับก็เป็นคนเดียวก็คือชาอัสนาเบิลนะฮะสำหรับซีรีส์ของ Gundam The Origin นะฮะ เอกลักษณ์ของเขานะฮะ ก็จะมาจาก การแถม decal ที่ให้เยอะมากนะฮะ เยอะมากกว่า high grade ใน ซีรีส์เดียวกันนะครับ ก็คือ high grade อันอื่นยังไม่มี decal เยอะมากขนาดนี้เลยนะฮะ มาที่เรือธงครับ เรือธงของเดือนนี้แน่นอนนะฮะ Master Grade นะฮะหนึ่งต่อหนึ่งร้อย แซด จี เอ็ม เอฟ นะครับ เอ็กซ์ หนึ่งสาม เอ Providence Gundam นะฮะ ซึ่งเขาจะมาทั้งสองแบบนะฮะ ก็คือกล่องปกติ แล้วก็ กล่องล็อตแรกเขาจะเรียกว่าเป็นอ่าอะไรอะ Premium Version นะ Premium Edition โอเค ก็จะ มากกว่ากล่องปกติก็จะคือจะแถมฐานมาให้นะ ฐานที่เป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็เพิ่ม decal มาให้นะฮะ โดยที่ราคาผมดูราคาไทยแล้ว ผมเห็นแล้ว ราคาไทยกล่องธรรมดานะ ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย up นะครับ ส่วนราคา Premium Edition นะฮะ ก็ สองพันสี่ร้อย up นะฮะ แล้วแต่ร้านนะ อันนี้ที่ผมบอกนี่คือราคาเกือบเกือบขั้นต่ำนะ ก็หมายความว่า ราคาจะห่างกันประมาณ เจ็ดร้อย บาท เพื่อนๆก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูนะฮะว่า เจ็ดร้อย บาทที่ได้ decal กับ ฐานพิเศษ คุ้มกันไหมนะ ก็ไปชั่งกันเอาเองนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ยังมี Master Grade อีกตัวหนึ่งครับ ก็จะมาจากกันดั้ม Origin เหมือนกันก็คือ Master Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง ครับกันดั้ม The Origin นะฮะ Special Edition Special ยังไง คือในภาพโปรโมทเนี่ยเขาจะ แถม แอล อี ดี Unit นะครับ มาให้สองสีก็เลยทีเดียวทั้งสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะครับ ก็ จริงๆแล้ว แอล อี ดี ก็มีราคาพอควรนะ แต่ผมไม่เคยซื้อนะว่าของแท้มันเท่าไหร่ แต่คิดว่ามันหลายร้อยเลยแหละ แต่ตอนนี้เขาให้มาสองดวงก็ ถือว่าคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้มันก็ประมาณ เอ่อขอตีเป็นราคาไทยเลยแล้วกัน เพราะเห็นบางร้านเผยราคามาแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะ แต่ว่าตัวนี้มัน หนึ่งพันเก้าร้อย ไง ไม่รู้ว่าเป็นค่าของ แอล อี ดี หรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้มีรีวิวแน่ๆเลยครับ ผม ผมต้องการรีวิวตัวนี้แน่นอนนะฮะ ก็คือเรียวเกตลำดับที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ อาร์ จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่ เอ็ม บี เอฟ พี ศูนย์หนึ่ง นะฮะ กันดั้ม แอสเทโกร ครับผม อ่า คนขับก็คือ อ่า มาสุฮินะ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เอ่อ ตอนเป็น high grade ที่มันรีมาใหม่นะ เอ่อ ผมเคยมีโอกาสต่อแล้วเกราะที่เป็นสีดำนะครับ มันเป็นสีดำเงานะฮะ แล้วก็ พอมาเป็นเรียวเกตเนี่ย คิดว่า สีดำเงานั้นจะยังคงอยู่นะฮะ แล้วก็อาวุธซึ่งแปลกตามาก แล้วก็อาวุธเนี่ยเยอะมากนะฮะ ตามภาพที่ได้เห็นนะฮะ ก็แล้วก็จุดขยับที่แน่นอนว่ามันคือเรียวเกต แล้วก็ภาพโปรโมทยังไม่ได้แตะ decal หรืออะไรนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสวยมากแค่ไหน แต่ ตัวนี้ผมจะมีรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแน่นอนครับผม สุดท้ายสำหรับเดือนมีนาคมนะฮะ แล้วก็เป็นโมเดลจีนนะครับ ก็คือค่ายน้องใหม่ Supernova ครับ Master Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยกันดั้มนาตาคุนะฮะ Endless War ครับผม ซึ่งภาพโปรโมทออกมาที่ผมได้เห็นตอนแรกเนี่ย ผมนึกในใจว่าซื้อ ซื้อแน่นอน มีรีวิวแน่นอนถ้าซื้อทันนะฮะ ก็ขอดูก่อนแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูเลยแล้วแหละ ว่าตัวนี้มันคุ้มไหมที่จะซื้อ คือไม่ได้สนับสนุนนะ แต่ว่า จะมาซื้อจะมาต่อให้ดูก่อนว่า เออ คุ้มไหมที่จะเสียตังค์ให้กับ เอ่อตัวที่เขาเอาไปรีใหม่เนี่ย แล้วก็ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว limited ที่ทาง Bandai เพิ่งออกมา ใช่ไหมแต่ทีนี้พอค่ายน้องใหม่ซูเปอร์โนวาเนี่ย อยู่ๆก็ ทำตัวนี้ขึ้นมาเฉยเลย แถม action นี่แบบอย่างดีนี่แบบเพิ่มลายเพิ่ม detail แล้วก็สินค้านี้ค่อนข้างจะ คือภาพโปรโมทล่าสุดที่ให้ดูเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนแบบสมบูรณ์เลย แล้วก็ตัวนี้มีความน่าสนใจมาก ทำให้คิดว่าเอ่อ Endless War ตัวอื่นๆเนี่ยจะตามมาด้วยหรือเปล่า โอเคครับ และนี่ก็คือกันพลานะฮะทั้งหมดที่จะวางจำหน่ายในเดือนมีนาคมนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงมุมขวาของจอนะฮะจะมีแบบสำรวจให้เพื่อนๆได้กดดูนะฮะว่า เพื่อนๆอยากเห็นผม ซื้อตัวไหนมารีวิวนะฮะก็ กดสำรวจจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็จริงๆผมมีบางตัวในใจแล้ว แต่ผมก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆน่ะจะคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าอยากดูตัวนี้เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับ Gunpla Line Up นะฮะประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้เลยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ดูรีวิวตัวไหนนะฮะ อย่าลืมกดตอบคำถามข้างบน แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ